สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีคูปองมาแจก ห้า ใบนะคะสำหรับใครที่เป็นสายสุ่มตัวละครนะคะ ก็อันดับแรกเลยให้เข้าเว็บ Gaming Nation นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะ ซึ่งอันนี้จะสามารถใช้กับเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น ดี แท็ก เท่านั้นนะคะ หน้าแรกเลยอ่ะหน้าแรกนี่ก็จะเห็นเจ้าตัวเกม Meta World นะคะ ตรงนี้อ่ะรูป อ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็ เลื่อนตรงอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีโค้ด Meta World อยู่นะคะ ก็ให้ Copy มานะคะ เช็คดูดีๆว่าไม่มีช่องว่างเนาะเวลากรอกอ่ะโอเคเราก็ ใส่คูปองให้เรียบร้อยปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกชำระผ่านเบอร์ ดี แท็ก นั่นเอง แค่นี้นะคะ เราก็กดเลือกปุ๊บ เขาก็จะส่ง โอ ที พี ไปนั่นเองนะคะ กรอก โอ ที พี เสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้รหัสคูปองมาแบบนี้นะคะ เราก็เอาไปใส่ในเกมได้เลย วิธีการก็คือให้เราเข้าไปในตัวเกมนะคะ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวา แล้วก็เลือก อ่า ตรงปุ่ม setting ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ไปที่บัญชีนะคะ หัวข้อบัญชี จากนั้นก็เลือกคำว่าคูปองนะคะ นี่ กิจกรรมคูปอง แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็วางคูปองที่เราคัดลอกมาได้เลย อันนี้ไม่รู้ว่าต้องลบขีดออกหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า โอเค ไม่ต้องลบนะคะ ไม่ต้องลบก็สามารถกรอกได้ ก็จะได้ตั๋วสุ่มตัวละครมหากาพย์มา ห้า ใบแบบนี้ฟรีๆนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ อย่าลืมมารับที่จดหมายด้วยนะคะ รับที่จดหมายปึ๊บ ห้า ใบ ชิปเรียบร้อย แล้วก็เอามาสุ่มได้เลยนะคะ เกลืออีกเช่นเคย ส่วนตัวคิดว่าสุ่มทีละสิบมัน เหมือนจะออก ง่ายกว่าสุ่มทีละใบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็โอเคนะคะ ได้ฟ้ามาสองเนาะ แล้วก็ได้ตั๋ว เอาไว้ไปอัพตัวละครนั่นเอง ก็เลื่อนขั้นได้ จึ๊บ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวิธีการรับโค้ดฟรีนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีโค้ดฟรีอีก เดี๋ยวจะเอามาแปะให้ละกันนะคะ บ๊ายบาย